ว่าไงเพื่อนมาหิวอะไรตอนดึกๆแบบนี้เนี่ยแถมตอนนี้ตู้เย็นเราอ่ะก็มีแค่ไข่กับน้ำเปล่าไม่มีอะไรเหลือเลย
โอ๊ยแต่เราไม่อยากกินไข่ดาวไข่ต้มไข่เจียวนะทำอะไรที่มันแบบพิเศษพิเศษหน่อยสิ
โอ้โหเรื่องเยอะซะด้วยนั้นกินบะหมี่เผ็ดเกาหลีก็แล้วกัน
ขอเป็นบะหมี่เผ็ดเกาหลีสไตล์คัลแลนกับพี่โจ๊กได้ไหม
Toxic Toxic I'm so sorry burn Toxic Toxic I'm sorry burn I wanna run เดี๋ยวมันจะสู้ไทย
เพื่อนไม่ร้องเพลงสักวันได้ไหมเนี่ย
แหมมากินข้าวบ้านคนอื่นก็ฟรีทนฟังเพลงหน่อยก็ไม่ได้ฉันร้องออกจะเพราะ
เพราะอะไรถึงร้องมากกว่า
และในบะหมี่เผ็ดนะเขาก็จะให้ซอสมาด้วยเอาไว้ปรุงกับตัวบะหมี่แซ่บมากเลยฉันเคยกินแล้วอันเนี้ยเป็นบะหมี่แบบแห้งนะเราเทน้ำร้อนลงไปแล้วก็ปิดฝาไว้3นาทีเทน้ำออกจากนั้นก็ใส่ซอสปรุงที่เขาให้มาลงไปแล้วก็คนเลคนเลคนเลได้เลย
แต่ว่าฉันลืมบอกแกไปว่าฉันกินเผ็ดไม่ได้อ่ะฉันเป็นโรคกระเพาะอ่ะ
ก็นี่ไงเราถึงต้มไข่ตุ้มไว้ให้ด้วยจะได้ตัดเผ็ด
แล้วบ้านเพื่อนไม่มียำยำช้างน้อยหรอฉันเคยกินแต่ยำยำช้างน้อยอ่ะอันอื่นอ่ะมันเผ็ดหมดเลย
ยำยำช้างน้อยใครเขากินแบบต้มกันก็กินแบบดิบๆอร่อยกว่าเยอะอ่ะเสร็จแล้วมากินได้เลย
เออไม่เอาอ่ะไม่กินละกลัวเผ็ด
เอาอุตส่าห์ทำให้ตั้งนานไม่กินซะงั้นไหนใครดูคลิปนี้จบขออีโมจินี้หน่อย